ลืมภาพพระพุทธเจ้าที่นั่งสมาธินิ่ง ๆ ไปได้เลย ขอแนะนำให้รู้จักกับเทพที่ตึงที่สุดในสวรรค์ ศากยมุนี หรือเฮีย buddha เทพองค์อื่นใส่ชุดเกราะทองคำแต่พี่แกใส่เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น ดูดจุปาจุปส์คือพี่จะชิลไปไหนครับเนี่ย วีรกรรมที่พีคสุดในสามโลกคือ อยู่ดีๆ เฮียแกก็เดินดุ้มๆ ไปแย่งไมค์โฆษณา แล้วประกาศหน้าตาเฉยว่า รอบนี้ตูอยู่ฝั่งมนุษย์นะจ๊ะ โอ้โห ช็อตนี้เทพทั้งสวรรค์กำหมัด คือเฮียแกไม่สนหน้าอินหน้าพรหมกฎมีไว้แหกชัดๆ คติประจำใจคือ กูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกู ส่วนเรื่องฝีมือบอกเลยว่า pro player มี skill ตาทิพย์มองเห็นอนาคต ศัตรูขยับปุ๊บ เฮียรู้ล่วงหน้าปั๊บ หลบพริ้วอย่างกับเต้น TikTok ตีให้ตายก็ไม่โดน แถมปากแซบไม่แผ่ว สู้ไปบ่นไป สอนธรรมะคู่ต่อสู้ไปอีก นี่มาสู้หรือมาเปิดคอร์ส life coach ครับเฮีย แต่จุดที่เท่ที่สุดคือ ตอนที่อาวุธพัง เฮียแกโชว์ skill พลังมิตรภาพ จับมือกับศัตรูเก่า เปลี่ยนเป็นดาบยักษ์ฟาดเปรี้ยงเดียวจบข่าว แสดงให้เห็นว่าถึงจะดูอินดี้แต่รักมนุษย์แบบสุดหัวใจ สรุปเลยนะ ใครชอบเทพสาย bad boy ปากดีแต่ฝีมือของจริง ต้องยกให้ศากยมุนีเบอร์หนึ่งของรุ่ม เทพผู้สอนให้รู้ว่า เกิดเป็นคนหรือเทพ อย่าไปยอมใคร อยากทำไรก็จัดไปวัยรุ่น